นายเบนสมิธมีความเชี่ยวชาญมีความรู้เรื่องการเงิน
อืม
นะครับเป็นคนที่ มีเครือข่ายเรื่องการเงินมีสายสัมพันธ์กับ แบงก์ต่างชาติ
อืม
นะครับดังนั้นใครที่อยากจะไปฝากเงินหรืออยากจะลงทุนต่างประเทศเนี่ยนะเนี่ยอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้นะครับไอ้เรื่องที่
เหมือนกับโบรกเกอร์บริหารเงินไหม
ถูกต้อง
หรืออาจจะโยงถ้าเกิดในทางลบคือฟอกเงินก็ได้ถูกไหม
อาจจะเป็นลักษณะนี้ คือถูกต้องถูกต้องคือเป็นผู้ รับฟอกเงินแล้วเอางี้ผมพูดให้มันลึกกว่านี้นิดหนึ่ง
เออ
นะครับแต่ว่าต่อหน้าเนี่ยอาจจะเป็นเรียกว่า wealth management
อืม
บริหารความมั่นคง
เออ
<laughs> บริหารความมั่นคงแต่จริงๆก็คือใครมีเงินที่สีเทาๆ
อืม อืม
ซึ่งไม่สามารถเอาเงินไปต่างประเทศได้
อืม
ถูกไหมครับอยู่ๆคุณเอาเงิน100
อืม
ล้านเนี่ยไปเข้าแบงก์สิงคโปร์เนี่ย
อืม
มันไม่มีทางที่จะเปิดได้นะครับหรือว่าฮ่องกงหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่
อืมอืม อืมอืม
ในโลกใบนี้เพราะโลกใบนี้มันเป็นการสื่อสารออนไลน์แล้ว
อืม อืมอืม
นายเบนสมิธจะมีหน้าที่ที่จะเอาเงินต่างๆเหล่านั้นไปฟอกไปหมุน
ครับ
นะแล้วก็กินเปอร์เซ็นต์จากเงินที่ฟอกนั้น
แต่มันต้องมีใครในนั้นใครในกลุ่มต้องรู้จักถูกไหมไม่งั้นมันจะเข้าไปในวงไม่ได้หรอก
ดังนั้น มันมีคนแนะนำ
มันต้องมีคนที่ลึกซึ้งอ่ะรู้จักลึกซึ้งแต่ไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นที่ลึกซึ้งจะไปเกี่ยวข้องเพราะสมัยนั้นสแกมเมอร์มันก็ไม่ได้คึกคักเหมือนตอนนี้ถูกไหมอาจจะมีหรือเปล่าเริ่มอ่ะ
เอาอันนั้นแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่านายเบนสมิธเนี่ย มีตัวตนมาตั้งแต่ปี57คือนานแล้วนะ
เอาที่พลเอกอภิรัชต์ท่านฝากคุณชี้แจงก่อนตอนนี้ท่านไปรักษาสุขภาพอยู่ที่สหรัฐถูกไหม
อ่าใช่
ทีนี้ที่ฝากคุณชี้แจงเกี่ยวกับภาพที่ปรากฏออกมาเอาที่มอบหมายคุณก่อน
ใครที่ ครับ ก็เป็นไปตามที่เขาส่งข้อความ
อืม
นะครับเป็นการ
อืม
หลักสูตรวปอก็จะมีการไปดูงานต่างประเทศ
อืม
นะครับในปี57นั้นน่ะผู้ที่อยู่ในหลักสูตรเนี่ยก็มีปรากฏอยู่ในภาพมี
อืม
คุณหิน
อืม
หินนี่แกชื่ออาวิษณุนะครับ
คุณเป็นเจรตำรวจ
ใช่ที่จำเป็นเจรตำรวจ
อืม อืม
ใน อดีตแล้วก็ รู้สึกมีปุ๊ไอ้ปุ๊ผมเรียกปุ๊ข้าวมันไก่
อืม
นะตรงที่คิ้วดกๆอ่ะ
อืม คิ้วดกๆที่ยืนติดกับเบนสมิธใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนะ แล้วก็มี คุณไปตั้งฉายาก็สวทรงเอผมเลยลืมชื่อจริงไปเลย
ไม่ได้ผมไปตั้งคุณรังสิมันต์โรม
อ่า รังพันรังสีมัน
คุณอุปกิต
เออเออเอออูอูอูเรียกอูนะ
ชื่อโอ
อูใช่
อืม
ทั้งหมดนั้นน่ะ
มีคุณอนุทินอยู่ด้วยถูกไหม
ทั้งหมดนั้นน่ะ ใช่ใช่ใช่มีอนุทินด้วย
แล้วพลเอกอภิรัชต์เนี่ยมีการจับไหล่ของเบนสมิธอยู่ถูกไหม
ใช่ใช่
ท่านว่ายังไงเหตุการณ์นี้เป็นการถ่ายภาพในที่สาธารณะหน้าโรงแรมอินเตอร์คอนที่สิงคโปร์ถูกไหม
คือเหตุการณ์ ใช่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 และก็มีคนมาแนะนำ
อืม
นะครับว่านี่เป็นฝรั่ง
อืม
เป็นฝรั่งที่อยู่เมืองไทย
อืม
เป็นฝรั่งที่อยู่เมืองไทยแล้วก็นายเบนเนี่ยก็ พอมีเมียเป็นคนไทยด้วยยังไงหรือว่าพูดไทยได้หน่อยนึง
อืม
นะครับ
อืม
เสแดงก็ ดีว่าเจอฝรั่งที่พูดไทยได้
อืม
นะ คือความรู้จักเนี่ยไม่ได้รู้จักแบบโอ้โหไปนั่งกินนั่งคุยหรือว่า
อืม
คือ เหมือนเจอที่โรงแรมต่างประเทศแล้วเจอคนไทยเจอฝรั่งที่พูดไทยได้
อืม
นะมาแนะนำตัว
อืม
ก็ มีลักษณะอยู่แค่นั้นเองแล้วก็ไปการไปกินข้าวเนี่ยก็ถูกนะเขาก็บอกว่า
อืม
อเมริกันแจก็คือต่างคนต่างจ่าย
อืม
นะครับ
อืม
ลึกซึ้งกว่านั้นเนี่ยไม่มี
พลเอกอภิรัชต์ยืนยันกับคุณชูวิทย์ว่าไม่มีอะไรลึกกว่านั้นเลยไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วก็ไม่ได้คบหากันต่อเหรอ
ไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่ได้คบหากัน นะครับเจอกันที่งานแต่งงาน
อืม อืม
งานแต่งงานนั้นก็คงเป็นงานที่คือถ้าพูดเรื่องนี้ผม
ลูกสาว อืม
ใช่ผมต้องพูดย้อนนิดหนึ่งเพื่อจะให้คุณโรมหรือคุณคนอื่นๆเนี่ยเข้าใจนะท่านผู้ฟังเข้าใจ
อืม อืม อืมอืม อืม
โดยปกติเนี่ย คนที่หากินในทำนองนี้อย่างเบนสมิธเนี่ยมักจะเข้าหาศูนย์กลางอำนาจ
อืม อืม อืม
นะในเบนสมิธมีหน้าอาชีพหนึ่ง ซึ่งถ้าผมพูดไปเนี่ย
อืม
ผมจะให้เป็นข้อมูลให้คุณโรมด้วย
ครับอืม
นะครับ ก็คืออาชีพที่จะแนะนำการฝากเงิน
อืม
คือโดยปกติเนี่ยคุณสรยุทธต้องทราบว่าคนที่มีชื่อเสียงเนี่ย
อืม
นะจะเป็นนักการเมืองหรือจะเป็น คนมีชื่อเสียงเนี่ยมักจะเอาเงินไปฝากต่างประเทศ นะครับ
แล้ว
การฝากเงินต่างประเทศเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่า คนไทยถือพาสปอร์ตไป
อืม
ไปฮ่องกงไปสิงคโปร์แล้วไปเข้าแบงค์ที่นั่นแล้วเปิดบัญชีเนี่ย
อืม
ไม่ได้นะครับ
อืมอืม
สิ่งแรกที่แบงค์ต่างๆจะทำคือ KYC
อืม
KYC นี่คือคำว่า Know Your Customer
อืม
เมื่อทำ KYC เมื่อพบว่าเป็นคนมีชื่อเสียง
อืม
นะครับหรือเป็นนักการเมือง
อืม
นะครับเขาก็จะตั้งฉายาเขาจะมีรหัสว่า PEP
อืม
PEP หรือ PEP เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า Politician Exposure Person ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในทางการเมือง
อืม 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 ครับ
นะครับ ดังนั้นนายเบนสมิธเนี่ย นะก็จะเป็นคนที่จะหาสถานที่ฝากเงินไว้ให้
อืม
ซึ่งมักจะเป็นธนาคารเนี่ยนะครับที่เรียกว่า boutique bank
อืม
boutique bank เนี่ยไม่เหมือนกับcommercial bank commercial bank ก็อาจจะเป็น
อืม
UBS Swiss Bank
อืม อืม
นะครับBank of America
อืม
แต่ boutique bank นี่เป็นแบงก์ขนาดเล็กที่รับฝากเงินพวกนี้โดยเฉพาะ
อืม ครับ
ตามผมย้อนกลับไปที่ภาพนิดหนึ่งนะตามภาพนั่นนะจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่คุณอนุทินเนี่ยแกพูดถูกก็คือ ถ้าแกรู้จัก มักจีสนิทสนมอ่ะทำไมแกไม่ให้สัญชาติไทย
อืม อืม เออ
อันเนี้ยคุณอนุทินแกก็พูดอันนี้เริ่มพูด
เออบังเอิญมีเรื่องนี้มัน สิ่งที่แกพูดก็เลยแข็งแรงเพราะแกเป็นคนไม่ให้สัญชาติ
ใช่เพราะฉะนั้นน่ะ
เมื่อไม่นานมานี้แกไม่ให้สัญชาติเบนสมิธถูกไหม อืม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นย้อนไปในโต๊ะนั้นน่ะก็แสดงว่ามันก็เป็นการนั่งกันแบบผิวเผิน
อืม โต๊ะอาหารอืม อืม
ก็คือสังคมอ่ะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างไม่ได้ไทยเบนเนี่ยรู้แน่ในเบนรู้จักแน่ว่าคนไหนทำอะไรคนไหนเป็นยังไง
อืม
ถึงไป
คือเบนก็ต้องรู้จักใครบางคนในนี้แน่ๆถูกไหมไม่งั้นถึงไม่ถึงขนาดให้ได้รับเกียรติมานั่งอย่างนี้หรอก
อ๋อ เขาเป็นอาชีพเขา
อาชีพเขาคือ
เป็น ก็อาชีพเขาที่ไปหา ใครจะกินคอมมิชชั่นจะไปฝากเงิน นะครับ
อืม
นายเบนสมิธนะนายไอ้มันชื่ออะไรนะไอ้ก๊กเลียบหรืออะไรนะ
ยิมเลี้ยก
ไอ้ยิมเลียกเนี่ยอันนี้แน่นอน
ยิมเลี้ยกเป็นธนาคาร BIC ของเขมร อืม
ยิมเลียกกับเบนสมิธเนี่ยผูกกันแน่นอน
อืม
นะครับเบนสมิธก็พยายามที่จะมาผูกกับสายอำนาจต่างๆของเมืองไทย
อืม อืม
นะครับ มีความอยากจะเข้าไป เหมือนยิมเลียกในไทยแล้วกัน
อืม
มีใครที่เป็นยิมเลียกในไทยมีอำนาจมีเงินมีทองก็จะเข้าไปกินคอมมิชชั่นกินหัวคิวรับฝากเงินนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยผมไม่รู้นะครับถ้าเรื่องนี้ต้องถามคุณโรมเพราะคุณโรมเนี่ยเป็นคนติดตามและผมคิดว่าคุณโรมเนี่ยมีข้อมูลพอสมควรดังนั้น
อืม อืม
คนต่างๆที่อยู่ในนั้นเนี่ย ล้วนเป็นคนที่เขามีตัวตนเขาคงไม่ไปทำ อะไรกับไอ้เบนเพราะว่า
อืม
เบนเนี่ยมี ชอบที่จะ ไปหา คนที่มีอำนาจศูนย์กลางอำนาจ
คือเบนสมิธเหมือนกับว่าเป็นคนที่เป็นอันนี้คุณวิชิตข้อมูลคุณชูวิทย์คือ
ดังนั้นเวลา
เบนสมิธเหมือนกับเป็นคนที่ทำเรื่องการเงิน ก็พยายามจะวิ่งหาและเป็นตัวแทนทำเรื่องการเงินให้กับคนใหญ่ๆโตๆอะไรประมาณนั้นเหรอ
ใช่ ถูกต้องถูกต้องแล้วก็กินหัวคิวกินคอมมิชชั่น
อืม อืม
นะครับลักษณะหนึ่งก็คือการจัดตั้ง trustee
อืม
จัดตั้ง trustee เนี่ยคือพูดง่ายๆว่า คนไทยจะไม่ค่อยรู้
อืม
ก็คนรวยๆมักจะจัดตั้งกองทุนพี่ว่ากองทุนมรดก
เออ
กองทุนในการลงทุน
อืม
นะครับกองทุนต่างๆซึ่ง ในต่างประเทศเนี่ยทำได้ง่าย
อืม
นายเบนสมิธมีความเชี่ยวชาญมีความรู้เรื่องการเงิน
อืม
นะครับเป็นคนที่ มีเครือข่ายเรื่องการเงินมีสายสัมพันธ์กับแบงก์ต่างชาติ
อืม
นะครับดังนั้นใครที่อยากจะไปฝากเงินหรืออยากจะลงทุนต่างประเทศเนี่ยนะเนี่ยอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้นะครับไอ้เรื่องที่
เหมือนกับโบรกเกอร์บริหารเงินไหม
ถูกต้อง
หรืออาจจะโยงถ้าเกิดในทางลบคือฟอกเงินก็ได้ถูกไหม
อาจจะเป็นลักษณะ คือถูกต้องคือเป็นผู้ รับฟอกเงินแล้วเอางี้ผมพูดให้มันลึกกว่านี้นิดหนึ่ง
เออ
นะครับแต่ว่าต่อหน้าเนี่ยอาจจะเป็นเรียกว่า wealth management
อืม
บริหารความมั่นคง
เออ
<laughs> บริหารความมั่นคงแต่จริงๆก็คือใครมีเงินที่สีเทาๆ
อืม อืม
ซึ่งไม่สามารถเอาเงินไปต่างประเทศได้
อืม
ถูกไหมครับอยู่ๆคุณเอาเงิน100
อืม
ล้านเนี่ยไปเข้าแบงก์สิงคโปร์เนี่ย
อืม
มันไม่มีทางที่จะเปิดได้นะครับหรือว่าฮ่องกงหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่
อืมอืม อืมอืม
ในโลกใบนี้เพราะโลกใบนี้มันเป็นการสื่อสารออนไลน์แล้ว
อืม อืมอืม
นายเบนสมิธจะมีหน้าที่ที่จะเอาเงินต่างๆเหล่านั้นไปฟอกไปหมุน
ครับ
นะแล้วก็กินเปอร์เซ็นต์จากเงินที่ฟอกนั้น
แต่มันต้องมีใครในนั้นใครในกลุ่มต้องรู้จักถูกไหมไม่งั้นมันจะเข้าไปในวงไม่ได้หรอก
ดังนั้น มันมีคนแนะนำ
มันต้องมีคนที่ลึกซึ้งอ่ะรู้จักลึกซึ้งแต่ไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นที่ลึกซึ้งจะไปเกี่ยวข้องเพราะสมัยนั้นสแกมเมอร์มันก็ไม่ได้คึกคักเหมือนตอนนี้ถูกไหมอาจจะมีหรือเปล่าเริ่มอ่ะ
เอาอันนั้นแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่านายเบนสมิธเนี่ย มีตัวตนมาตั้งแต่ปี57คือนานแล้วนะ
อืมอืม
แสดงว่านานแล้วนะที่นายเบนสมิธเนี่ย
อืม
ป้วนเปี้ยนอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนานพอสมควรที่จะ10ผมว่า 15 ปี
อืมอืม เอาใช่เขามีภรรยาที่เมืองไทยลูกเขาก็เรียนโรงเรียนนานาชาติ
แต่อันนั้นหลังนะ
โรงเรียนในกับลูกของอดีตรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยอันนี้เขาอยู่ในเมืองไทยมานาน นี่คุณเผลอๆคุณเคยเจอเบนสมิธไหม
ฝรั่ง โอ้ผมไม่เคยเจอ ผมไม่เคยเจอ
ย้อนไหนเดี๋ยวภาพหลุดมาถึงผมนะคุณ
ไม่มี <laughs> ไม่มีผมไม่
ผมยังเสียวตัวผมเองเลยไปเจอที่ไหนวะวะเนี่ย
มี แต่ว่าคุณสรยุทธ์เนี่ยอย่างคุณเนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณคนดังคุณไปงานเนี่ยแต่งงานเขามาคนขอถ่ายรูปกับคุณเนี่ยคุณถ่ายไหมคุณจะปฏิเสธไหมคุณจะถามเขาไหมว่าเฮ้ยนี่ใครอ่ะมาถ่ายผมไม่ได้นะ
อ่ะ เออ เอาไม่หรอกมันจะเป็นเศษไม่ได้หรอก
อันนั้นเห็นไหมมันเช่นเดียวกันนะ
อืม
ภาพอย่างเงี้ย มันเอามาใช้ไม่ได้แต่ถ้าเป็นภาพนั่งกันหลบๆซ่อนๆนั่งคุยกันต่างหากไอ้อย่างนี้มันอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืมอืม
แต่ในงานจัดเลี้ยงงานสาธารณะงานแต่งงานเนี่ย
อืม
อันนี้มันพูดไม่ได้
อืม อ่ะ
คนขอถ่ายรูป
เขาบอกบางทีคุณวิจารณ์คุณอนุทินเนี่ยนะโหดุเดือดมาก ตั้งแต่ประเด็น น้ำท่วมนี่หนักมากเลย รอบนี้เหมือนมาฟอกคุณอนุทินหรือเปล่าเนี่ยที่มาชี้แจงเนี่ย
คุณสรยุทธ์ ผมไม่มีพรรค ผมไม่ใช่คู่แข่งคุณอนุทินแล้วผมก็ไม่ได้เกลียดคุณอนุทินด้วย
อืมอืม
อะไรที่คุณอนุทินพูดถูก อะไรที่คุณอนุทินผมก็พูดให้
อืม
นะครับคุณอนุทินกับผมไม่ได้เป็นคนเข้ามาบอกว่าผม โหดจริงๆไม่ใช่เลย
อืมอืม
อย่างกรณีของที่รวมโต๊ะอาหารเนี่ย ที่บอก ที่ผบ.แดงเขาบอกว่า
อืม
ยังจำได้เลยว่าอนุทินบอกอเมริกันแชร์
อืม
นะ แล้วถ้าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดหมายความว่าถ้า อนุทินรู้จักกับเบนสมิธจริงหรือว่า
อืม
คนที่มีในบนโต๊ะนั้นมีอำนาจจริงก็ต้องมีการฝากฝังซึ่งตามสไตล์ไทยอยู่แล้ว
อืมอืม อืม อืม
ถูกไหม
อืม
อนุทินเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยมีอำนาจในการเซ็นให้สัญชาติไทยก็ต้องมีการฝากกันสิ
อืม
ฝากกันว่าเอ๊ะฝากหน่อยฝากเบนหน่อยเอ้ยเซ็นให้หน่อย
อืมอืม เข้าใจ
ซึ่งจริงๆอนุทินก็ไม่ได้ทำซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ผมไม่ได้ฟอก
อืม อืม
ตรงกันข้ามกับเรื่องน้ำท่วมอันนั้นผมด่า อันนั้นผมด่าแล้วผมมีสิทธิ์ตำหนิ
<laughs> เออเออเออ
ถูกไหมเพราะผมเป็นประชาชนผมมองเห็น
เออ
ดังนั้นอย่าไปเอาว่าด่าอย่างเดียว
อืม
อะไรเขาก็ไม่ดีอะไรเขาก็โอ้ผิดหมดอันนั้นไม่ใช่ผมไม่ใช่ฝ่ายค้านครับ
อืม เออเออเอออ่ะ
ผมเป็นฝ่ายประชาชน